เอาละฮะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมไอจีโฟกัสเกมมิ่งทีวีอยู่กับเกมแล้ว Minecraft นะฮะกับรายการ SHAKE FUN นะครับผม ใน map ไม่ใช่ map สิเออเซิร์ฟเวอร์นะฮะ Mineplex นะฮะในมินิเกมที่มีชื่อว่า Hunger Games มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้รองเท้ารองเท้ารองเท้า โอ้ my โอ้โอ้ sorry sorry อ๋อ โอเคไปก่อนแล้วตรงนั้นมันตีอะไรกัน ตีอะไรกันไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวโอ้ข้างในนั้นเขาตีกันอยู่ฮะ <laughs> ตีอะไรเลยกันขนาดนี้อย่าพึ่งสิ เราก็อยากตีอ้าวเขาก็ไล่ตี <laughs> ไล่ตีกัน เราก็อยากตีเหมือนกันนะนายแต่เราไม่มีของอะนาย เราก็อยากตีเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรามาแถวๆนี้ก่อนเผื่ออาจจะมีของดีให้ มาตรงนี้มาแถวๆนี้มาแถวๆนี้ มาแถวนี้โอเค ฮึบ ไม่มีใครตามมานะ อย่ามีใครตามมานะเว้ย โอเคตรงนี้แหละจุดฟาร์มของเรา รองเท้าเอามาทำมะเขือ เรามีรองเท้าเหล็กไม่จำเป็นหรอกทิ้งไว้เถอะ ขออาวุธอาวุธอะไรก็ได้ชุดโอเคพูดกันได้ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแถวๆนี้มีอะไรไหม ขอกล่องขอหีบขออาวุธนั่นแหละโอ้โหมาถึงก็ได้ของดีฮะท่านผู้ชม อืม มาคราวนี้จะหมัดจะมวยจะกล้วยจะเหล็กก็มา เดี๋ยวก่อน คงไม่มีใครมานะ สายที่ผมใช้ก็คือสาย Brawler นะฮะ เป็นที่แบบกดคลิกขวาแล้วแบบจะเป็น skill แบบลอยๆอะ ลอยๆอะไรคือลอยๆท่านผู้ชมงง โอเคจัดของอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าวกลายเป็น mushroom stew สามอันเลย ไอ้ดาบกู เฮ้ยมันมัน bug กลายเป็น mushroom stew สามอันเลยผมไม่กดอะไรมันเมื่อกี้ไม่รู้อะ อ้าว ชิบเป่งแล้วโอ้โหสายได้ดาบมา อ้าวนี่ไงดาบอ้าว เฮ้ยแถวนี้มีคนแถวนี้มีคน แถวนี้มีคนว่ะ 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 นั่นไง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  เออมึง ข้างบนมีอีกตัวหนึ่ง นี่ไงสายที่ผมบอก เอาดิเอาดิเอาดิเออเอาดิ อ่า ขอหมวกหน่อยนะครับ สงสัยทีมแน่เลยให้สองคนนี้ ทีมแน่นอนฮะ แต่เสียใจด้วยนายตายแล้ว ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเพื่อน นายอยู่ไม่รอดอะ ขอทิ้งของที่มันไม่จำเป็นออกก่อนเฮ้ยปามาก่อน ไม่ใช่ยืนทิ้งๆอยู่สักพักมันมีคนมาล้านแล้วนะ โอเค ไปฮะ อืม enchant ได้แล้ว โอ้ตรงนี้มีดาบ แหมถ้ามีใครมานี่ได้ของดีไปแล้วนั่นน่ะ ตรงนี้มีอะไรไหม คือตอนนี้ต้อง loot ของไปก่อนนะฮะ มีไหมอะแถวเนี้ย ไม่มีเหรอ ขอเชสสักหนึ่งออก โอ้รองเท้า รองเท้าเรามีรองเท้าเหล็กไม่จำเป็นหรอกฮะ มีอะไรอีกไหมแต่แถวนี้ ไม่มีแล้วนะ ไปละไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราไป enchant ดีกว่า มีได้สองเลเวลเลยเยี่ยม ตรงนั้นมีคนนะตรงนั้นมีคน กินของให้เรียบร้อยก่อนฮะ เราเข้าไปบวก อ่ามันมีบวกกันตรงนู้นด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปรัดฮะเราเป็นสายสายชั่ว <laughs> ยังไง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  อ้อมฮะมันอ้อมฮะมันอ้อมเดี๋ยวเราจะอ้อมออกทางนู้นฮะไปตีกับมันครับผม อยู่ไหมวะ อยู่ไหมวะ เฮ้ยหายไปไหนอะ เฮ้ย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  เฮ้ยแอบก่อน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 แอบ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  เดี๋ยวมันเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรู้ตัวแล้วมันจะวิ่งหนี เฮ้ยประเทศไทยเหรอเนี่ยคนไทยเหรอป่ะวะเนี่ย ไปทางนู้นนะไปทางนู้นไปทางนู้นไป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 ฮะโอ้ supply drop ใกล้ๆด้วย มันต้องมีคนตีกันแถวนู้นแน่เลย มึง โอเค ไปฮะอ้าวมีตีแถวนู้นนะ มาไล่ตีกันอยู่ฮะมาไล่ตีกันอยู่เดี๋ยวเราจะเอาไอ้หมอนี่ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเอาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันไอ้เนี่ยทำไมมันบั๊กอะ เออหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนเชี่ยแม่งได้ของดีอะไอ้ฝั่งนู้นน่ะโอ้เสียดาย ไม่น่าเลย เอ้ยกดผิดทิ้งนี่ไป เก็บนี่มา เอาเนื้อมา อะไรวะ โห เสียดายมากจังหวะนี้ ไอ้ผ้า ไอ้ผ้าเฮ้ยอันนี้มีกางเกง มีกางเกงขอโอ้กางเกงกำลังอยากได้อยู่พอดี แทง หมวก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 คงจำเป็นนะมั้งไม่รู้ นี่ทิ้งไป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 โอเค อันนี้มา เหลือกี่คนฮะเหลือสี่คนเอ้ยเหลือห้าคนแล้วฮะเอ้ยเหลือสี่สิเหลือเราด้วย นับถูกปะวะเอ้ยเหี้ย โอ้โหดาบเพชรดาบเพชรค่ะดาบเพชร โอ้โหดาบเพชร ใครจะสู้ไอ้บ้า โอ้โหมีดาบเพชรแล้วมีอำนาจขึ้นมากระทันหัน แพ้แน่นอนเจอดาบเพชรอย่างนี้อะไรของมึง อะไรของมึงโอ้โหดูแรง damage มันฮะท่านผู้ชม เออเอาชนะเฉยยัดแค่เฮ้ยโอ้โหแพ้ ไอ้บ้า โอ้สาชนะเออมีคนเข้ามาล้านะ โอ้ไอ้บ้าเอ้ย ตีมาเลยโห enchant ด้วย โหเสียดายอ่ะ กำลังโดโหได้ดาบเพชรแล้วไม่น่าเลยโหเสียดายมากฮะ เรามาดูสองคนนี้มันบวกกันดีกว่า กูขอให้มึงตายนั่นไง <laughs> นี่คือการสาปสาปแช่งคนเวลาเล่น Hunger Games นะฮะ โอเคครับสำหรับที่นี้ลาไปก่อนฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปจริงๆแล้วทำไมมันแหลก What the heck